เอโต้ลูมินิเก้เอ็มบัปเป้อ่ะฟินเลือกใคร แต่ละครั้งที่กดนะครับผมคือประมาณหนึ่งเดือน หนึ่งถึงสอง เดือนในการเก็บนะครับผม เพราะฉะนั้นนิ้วอาจจะสั่นๆหน่อย
กดแล้ว
เอาเลยเหรอ ไป เลยเหรอ
Cause I don't give a fuck what you say.
เฮ้ย
Yeah, I'ma do shit my way.
เฮ้ ย
So you can go.
สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับ ไม่ได้เจอกันนานในช่อง Flintzaghi Channel นะครับผมช่องลูกชายผมเองนะ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามช่องลูกชายด้วยนะครับผม แต่ก็เห็นแอบเล่นอยู่บ่อยๆนะครับ แต่ว่าเป็นอีก ไอ ดี นึงเนาะ ไอ ดี นั้น ไอ ดี หลัก ถามหน่อย ไอ ดี หลักมีทองเท่าไหร่
สามร้อย
เพราะอะไร เก็บไม่อยู่ พอเล่นได้
ก็
เปิดได้มาก็เปิดเลยใช่ไหม เคยเก็บถึงพันไหม
เผื่อ
ไอ ดี นั้นอะ
เคย
ฮะ
เคย
แล้วก็เปิดฟุบหมดหายเกลือ
ก็ก็เผื่อฟุกไง
เผื่อฟุกแล้วมีฟุกบ้างไหม เปิดได้ตัวดีๆบ้างไหมที่ผ่านมาหลายๆเดือนเนี่ยสำหรับ
ไม่มี ไม่มี
ไอ ดี หลักเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีเลย มาเรามาลุ้นที่ ไอ ดี นี้แหละ ไอ ดี นี้เนี่ยเป็น ไอ ดี สายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ คล้ายๆกับ ไอ ดี ไก่เอ่อเนย์มาร์เมสซี่ลูมินิเก้เอ้ยโรนลโดผมเลยนะครับ คือไม่ได้เติมไม่เติมเลยสักบาท อันนี้คือ ไอ ดี ไก่ลูมินิเก้นะครับผม โดยมีลูมินิเก้เป็นพระเอกนะครับ เป็นตัวหลักเป็นตัวแบกทีมเพื่อนร่วมทีมนะครับ ก็เล่นมาเกือบปีนะ แต่ยังไม่ถึงแต่ไม่ยังไม่ถึงนะตอนนี้เนี่ยเก็บทองไว้ได้ถึง สามพันสองร้อย กว่าทองนะครับนะตอนแรกก็อาจจะคิดว่าเฮ้ย
ซื้อเมซื้อเนย์มาร์ดีกว่า
เออเก็บไปซื้ออะไร เอ็ม เอส เอ็น เนาะเอาไว้เปิดแพ็ค เอ็ม เอส เอ็น ดีกว่า ตอนแรกคิดว่าจะเก็บทองไว้แบบนั้นนะครับผม แต่คิดไปคิดมาเนี่ยไปฉุกคิดคำถามหนึ่งโพสต์หนึ่งในในกลุ่มนะครับ มีน้องคนหนึ่งเขาบอกว่า พี่ระหว่างอ่ะอยากให้ฟินเลือกเนี่ยอย่างเอ็มบัปเป้ Showtime นะเอ็มบัปเป้ Showtime แล้วก็ลูมินิเก้ร่างของเราเนี่ย แล้วก็เอโต้ร่างใหม่เนี่ย ถ้าให้เลือกสามคนเนี่ย เลือกใคร ถ้าเป็นกองหน้าสาย speed นะ เอโต้ลูมินิเก้ เอ็มบัปเป้อ่ะฟินเลือกใคร
ลูมินิเก้
ฮะ เลือกลูมินิเก้อ่ะถ้าเล่นหน้าหน้าคนเดียวนะครับ แต่ก็ไปสะดุดคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า โอ้ย จะเลือกทำไมก็ลงพร้อมกันเลย ลูมินิเก้ เอโต้ไปเลยนะ เอ็มบัปเป้ Showtime ร่าง Showtime ปารีสไม่รู้ว่าจะไม่รู้ว่าจะกลับมาคงไม่กลับมาแล้วมั้งเพราะว่าย้ายมามาดริดแล้วนะครับผมแต่ก็ดูว่าจะมีเอ็มบัปเป้ร่างอื่นอีกหรือเปล่านะครับ แต่ณตอนนี้ถ้าจะเล่นหน้าคู่อ่ะเรามีลูมินิเก้อยู่แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราได้เอโต้ไปเล่นกับลูมินิเก้ส่วนตำแหน่งอื่นค่อยว่ากันเนาะเนี่ยตำแหน่งอื่นจริงๆมันยังขาดอยู่พวกกองลงกองหลังนะครับอ่าไม่ใช่ทีมนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือทีมหลักแล้วนะเนี่ย นะแต่ทีมยังไม่แข็งหรอกนะยังไม่ค่อยได้ตัวดีๆกับเขาเลยนะครับสำหรับลูมินิเก้นะ ไอ ดี ลูมินิเก้นะครับผมแต่คลิปนี้แหละเป็นความหวังถ้าเกิดเราได้มาเราจะมาเปลี่ยนเป็นแผนหน้าคู่ถนัดไหมหน้าคู่ ชอบไหม
ก็
ทำชิ่งวันทูเปาะแปะเปาะแปะ
ก็ต่อบอลได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหมแล้วคิดว่าจะได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหมพอเปิดมาหลาย ไอ ดี นะตั้งแต่อัปเดตวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เปิดแพ็คตามล่าเอโต้มาหลายครั้งมากนะครับผมก็มีสมหวังมีผิดหวังนะฮะแต่ส่วนใหญ่จะผิดหวังส่วนใหญ่จะเกลือวันนี้ขอให้ไม่เกลือนะฮะกับทองที่เราส่งสมมาหลายเดือนนะครับไม่ได้นับว่ากี่เดือนแต่หลายเดือนน่ะนะโอเคมา เรามีอยู่เท่าไหร่นะ
สามพัน
สามพันสาม สามพันสาม เนี่ยถ้าเปิดเก้าร้อยเปิดเก้าร้อยได้กี่ครั้งอะ เก้าหนึ่งเก้า เก้าสอง สิบแปด
เก้าสามยี่สิบเจ็ด
เก้าสี่
สาม
เรามีเท่าไหร่
สามสาม
ไม่พอก็เปิดได้สามครั้งนะถ้าเราจะเปิดเก้าร้อยนะครับผมเดี๋ยวเปิดสามครั้งอ่ะฟินเปิดก่อนครั้งแรกมีสูตรมีอะไรไหม
ไม่มีอ่ะ
ถ้ามีอย่าทำ
ทำไมอ่ะ
<laughs> ถ้ามีอย่าทำก็เกลือไม่ใช่เหรอเมื่อกี้บอกว่าไอดีหลักเปิดเกลือตลอดเลยเพราะฉะนั้นถ้ามีสูตรอย่าทำนะฮะ เชื่อมั่นศรัทธาและมีทองไปเก้าร้อยแต่ละครั้งที่กดนะครับผมคือ ประมาณหนึ่งเดือน หนึ่งถึงสองเดือนในการเก็บนะครับผมเพราะฉะนั้นนิ้วอาจจะสั่นๆหน่อย
กดแล้ว
เอาเลยเหรอ ไปเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ย ได้เหรอ
ก็ได้ดี
เอาใช่เหรอไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนะ
ใช่ เออหลังคาเทาแต่ว่ามีสปอตไลท์ เอโต้เหรอ
ไอ้โต้เหรอ
เฮ้ย เอโต้อ่ะ
ใช่เหรอ
เอาก็เอโต้ทีเดียวแตกเฉยเลย
ตัวจริงเหรอ
เอ้า ไม่มีตัวปลอม ดูดิ นี่พ่อทำคลิปเปิดมาหลายวันแล้วนะพี่เอ้ยเกลือส่วนใหญ่จะเกลือ
ก็เก็บไปเปิด
เกือบล้างตู้เกือบอะไรอีก
เก็บไป
ดูดิทีเดียวแตกเลยหลังคาเทาแต่ว่ามีสปอตไลท์ นึกว่าได้สองตัว
ซื้อเนย์มาร์ต่อเลย
เดี๋ยวไม่ซื้อทำไมเอ้าเดี๋ยวนี้มา เอฟ เอส เอ็น มา
มาตัวไหน
ไม่รู้แต่เข้า database แล้วโอ้ยฟินมือทองว่ะ เฮ้ย พอเปิดมาตั้งเยอะตั้งหลายไอดีนะ เกลือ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 นี่ทีเดียวแตกเลยเหรอ
ก็ทีเดียวเลยไง
อะไรวะ ไม่รู้เหรอว่าเอโต้แตกเมื่อกี้เฮ้ยได้เหรอคือความตื่นเต้นคือเฮ้ยได้เหรองงๆใช่ไหม
ก็มัน
ตอนแรกตอนแรกไอ้สปอตไลท์มันเห็นไม่ชัดว่าเป็นเป็นสีใช่ไหมสีส้มเหมือนเดียวสี
ก็ไม่รู้อ่ะ
พอตอนแรกเราเห็นสีไอตัวอัศจรรย์เป็นสีเทา
ก็ ก็เคยได้แต่หลังคา
หลังคาเทาหลังคาเทาแล้วมันก็เกลือถูกไหมเออ
ถ้าได้ก็หลังคาใส่ลง
เอออ่ะโอเคดวงดีเว้ยในที่สุดรูมินิเก้ก็มีตัวดีๆกับเขาบ้างใน ไอ ดี นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนแผนละนะเราจะไม่ใช้แผนนี้แล้วเอ่อมีแผนถนัดไหมอ่ะลองลองลองแปปรับแผนถนัดดิเอาแบบถนัดจริงๆนะ
เอาไปเนี่ย
ปรับแผนทับไปเลยทับเอ่อทับ line up นี้ไปเลยเลือกเลือกเลือกจากตรงนู้นก่อนเลยอ่ะขยับเองก็ได้ขยับเองก็ได้เอาถนัดไม่เอามั่วซั่วนะเอาที่แบบเล่นแล้วถนัดที่สุดโอ้ยืนยืนสูงจังอ่ะเอาลงมาหน่อยไหม
อยากมา ลงเลยนะ
เอออย่ายืนใกล้กันมากเดี๋ยวติดเท้าเอ อเออกลางลุกกลางลุกสองสี่สองสองสองเหรอ
ด่วนด่วน
หรือจะเป็น diamond แบบนี้เหรอมีปีกหน่อยเหรอ
นี่มีปีกดิ
อย่าสูงเกินไปนะเอาปีกสูงหรือปีกต่ำ
ก็เล่นเล่นได้สองอันอ่ะ
เดี๋ยวดิ
เอ้ยเล่นปีกสูง
จะ ปีกสูงก็นั่นนะสูงอยู่แล้วแต่แต่เอเนสตานี่ต้องเป็นต่ำต่ำลงหน่อยเออต้องคอยรับบอลจากกลางรับหน่อย
เนี่ย
ประมาณนี้เหรออันนี้คือเคยเล่นไหมแผนเนี้ยเอาจริง
เคย
เอาเอาแผนที่ถนัดนะ
ก็เล่นบ่อยอยู่
เออแต่ตรงนี้เดี๋ยวเราเล่นเป็นกลางลุกนะเออเอาเซนเตอร์บีบลงมาหน่อย เอาเซนเตอร์ขยับลงมาหน่อยเพราะชอบเซนเตอร์ขยับลงขยับมาคุยกับประตูนิดนึงลงมาต่ำอีก
เนี่ย
ลงมาต่ำอีกเออเออประมาณเนี้ย
เนี่ย
เออขึ้นไปหน่อยดิต่ำต่ำเกินต่ำเกินเออเออเออขอบเส้นเขียวเออกลางรับลงมาหน่อยเออแล้วก็เดี๋ยวไปตั้งกลางรับพอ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 
เดี๋ยวขยับไม่ตรงอ่ะ
กลางกลางหน่อยเออแต่ปีกเพราะว่ามันปีกมันเผินไปหน่อยวะ
มันก็เหยียดลงมา
ลงมาหน่อยเออประมาณเนี้ย
ปีสามปีต่ำ
หรือหรือบางคนอาจจะเล่นเป็นกลางรับสองคนแล้วกลางรุกสองคนนะก็ได้นะเคยเล่นปะ
ไม่เคยอ่ะ
ชอบแต่แบบนี้ใช่ไหมยังไงก็ต้องมีปีกใช่ไหม
ชอบปีกไหมอ่ะ
เอาเหรออ่ะลองดูลองดูอ่ะทีนี้เดี๋ยวตั้ง individual instruction ให้ ให้เบคเคนบาวเออร์ยืนต่ำหน่อยเออโอเคยืน defensive แบบนี้เนาะโอเคไปเอาเอาเมสซี่มายืนตรงกลางก่อนไหมเอาอิเนสตาลงตัวสำรองก่อนเออแล้วก็เอาบัปเป้ไปเล่นปีกขวาก่อนไหม
สี่อ่ะ นี่ไง
อืมแล้วก็เราก็เอาเอาอันนี้ไปเอาเอาอิเนสตาใส่ช่องตัวสำรองก่อนใส่ช่องตัวสำรองมาก่อน แทนใครก็ได้
ทีนี้
เออแล้วก็เอาเอโต้มาเออปั๊บอ่ะ
เอโต้
up เลย
ยังไม่อัพเก้าสองเลยเหรอ
เดี๋ยวลูมินิเก้ยืนฝั่งนี้เพราะว่าลูมินิเก้เล่นได้สองเท้า เออ up เลย
อัพเนี่ย
ก็ up auto ก่อนแล้วก็ปรับอีกทีหนึ่ง กดกดอันนี้เลยกดปุ่ม auto นี้เลยปึ๊บเออ อ่ะทีนี้ up up สูงสุดเนี่ยได้ร้อยห้านะครับตามที่รีวิวไปแต่ว่าเอ่อ auto ไปก่อนแต่ว่าเราจะ up แบบตามที่รีวิวเนาะอ่ะ
อัพไง
เก้าศูนย์ห้าสิบสองแปดสามเอา Aerial Strength ออกไปเออแล้วก็ใส่ Dribbling เป็นห้าเพื่อเพิ่ม Tight Possession นิดนึงเออ
ไปก็ได้
Tight Possession ให้เป็นลดนี่ออกไปด้วย ที เค หนึ่งโอเค
เนี่ย
โอเคนี่แหละแต่ตอนนี้มันจะได้ร้อยสี่ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปใส่ booster เม็ดที่สองด้วยนะฮะครับ booster เม็ดที่สองเนี่ยถ้าจะให้ลงตัวเลยคือ Agility นะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยเรามีแค่ Random Booster นะก็คือ Booster แบบสุ่มนะครับเดี๋ยวเราลองดูว่าจะได้เมื่อกี้พ่อยังไม่ได้สุ่มเปิดเลยนะฟินเปิดเลยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพ่อสุ่ม booster ให้นะครับก็คือเราต้องการ
อ่า
Agility นะครับผม เอ้ยแฟนตาซิก้าก็เหมือนจะร้อยห้าเหมือนกันนี่อันนี้ก็เป็น booster ที่ทำให้ร้อยห้าเหมือนกันนะครับผมแต่มันอาจจะไม่ได้ไปเพิ่ม
สปีดเท่าไหร่ร้อยสอง
speed อาจจะไม่ได้ไปเพิ่ม speed นะครับไปเพิ่มแค่ speed ต้นนี่ speed ต้นร้อยสอง speed เก้าสิบแปดสวยๆปะล่ะแต่ถ้าเกิดใช้โค้ดเดอะชองนะครับแล้วก็ใช้ booster
เดเดเดชองเลย
Agility ด้วยเนี่ยก็จะเป็น speed ร้อยเลยนะ speed ร้อยแล้วก็ speed ต้นร้อยสอง ร้อยสามโอ้ยยังเร็วบอกเลยพี่เนยเล่นสนุกมากมันมือมากเดี๋ยวเอา ไอ ดี นี้ไป login เครื่องตัวเองเลยแล้วก็เอาไปเล่นสักอาทิตย์หนึ่งเนาะแต่อย่าใช้ทองนะเตือนนะเดี๋ยวแพ็คอื่นมาแพ็คอื่นๆมาใช้ทองไม่เอานะ อย่าใช้ทองนะโอเคป่ะ
โอเค
เออไปลองเล่นดูแล้วก็เดี๋ยวกลับมาบอกใน อี พี หน้าว่าหน้าคู่เอโต้ลูมินิเก้มันมือแค่ไหนนะครับอือหื อิจฉาเลยว่าว่าเปิดได้ตั้งหลาย ไอ ดี ไม่ได้ ไอ ดี เดี๋ยว ไอ ดี เมสซี่ผมนะฮะเปิดไปแล้วสามครั้งนะครับผมเดี๋ยวเก็บทองยิงจุดโทษอีกเอ่อหนึ่งร้อยทองก็เปิดได้อีกหนึ่งครั้งนะครับผมน่าจะประมาณวันเสาร์อาทิตย์นะครับเปิดได้อีกหนึ่งครั้งนะครับผมเพราะว่าเรา challenge สายฟรีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคครับก็ว่ากันต่อไปสำหรับใครดวงดีก็ดีใจด้วยนะครับผมใครดวงไม่ดีก็สู้ๆกันต่อไปนะฮะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ กดติดตาม กดแชร์ กดแชร์ เอ้ย
กดใช่อะไรอ่ะ
กดแชร์
<laughs> กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเอาไป login เครื่องตัวเองแล้วก็เล่นสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็บอกว่ามันแค่ไหนโอเค
Times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me.